Hello student. สำหรับใบงานที่ 18 นะคะ เรื่อง My Map นะคะเป็นแผนการเรียนรู้ที่ 12 นะ Place around school นะคะ สถานที่รอบๆ โรงเรียนของชั้นป.5 นั่นเอง โอเค เรามาดูกันค่ะว่า instruction เขาว่าไงบ้างนะคะ Instructions นะคะ ก็คือคำชี้แจง Write the words in the concept map นะคะ เขียนคำเนี่ย เติมชื่อสถานที่ที่อยู่รอบบริเวณโรงเรียน ลงใน concept map นะคะ โอเค Places around the world, around school นะคะ around school สถานที่รอบโรงเรียน ที่นี่ใบงานนี้ง่ายมากๆ นักเรียนนะคะ นี่เราก็เอาคำศัพท์เหล่านี้นะคะ เอาไปเติมใส่ในวงกลมต่างๆนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาทวนกันนะคะ Market ข้อที่หนึ่ง number one market ก็คืออะไรคะ ตลาด Number two music room ห้องดนตรี Number three temple วัด Number four bank, bank ธนาคาร Number five science lab, science lab อะไรคะ ห้องวิทยาศาสตร์ ง่ายๆ ห้องวิทย์นะ ห้องวิทย์ Canteen number six canteen ก็คือ โรงอาหาร Number seven computer, computer ก็คือคอมพิวเตอร์ Number eight hospital, hospital ก็คือโรงพยาบาล สถานที่พวกนี้สำคัญนะคะ ก็คือเป็นสถานที่ที่เราแบบเห็นประจำ Number nine English lab, English lab ห้องอังกฤษ ห้องภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือที่มันเป็น lab ก็คือเขาก็จะมีถ้าเป็น English lab ก็จะมีหูฟัง มีอะไรให้อย่างเงี้ยค่ะ Number 10 house, house, house ก็คือบ้าน ความหมายอีกอันนึงก็คือ home นะคะ Number 11 blackboard, blackboard ก็คือ กระดานดำ Number 12 bookshop, bookshop ร้านหนังสือ 13 police station police station ก็คือสถานีตำรวจนะคะ สถานีตำรวจก็จะมี police นะ 14 post office post office ก็คือไปรษณีย์ ไปรษณีย์ แต่ถ้าเกิดเป็นบุรุษไปรษณีย์ก็คือ postman นะคะ The last one นะคะ ข้อสุดท้าย art room art ก็คือศิลปะ art room ก็คือห้องศิลปะนะคะใบงานนี้ง่ายมากๆนะคะ เพียงแต่ว่าคุณครูอยากเน้นย้ำว่าเรื่องของ places สถานที่ต่างๆ number 1 ถึง number 15 นักเรียนต้องฝึกอ่านฝึกท่องให้แม่นๆเลยนะคะป.5 แล้วฝึกเขียนนะคะโอเคสำหรับนี่ก็มี 2 ใบงาน ใบงานที่ 19 เรื่อง preposition of places คำว่า preposition ก็คือตำแหน่ง อันนี้นะคะ คือตำแหน่ง ว่าตรงนี้อยู่ตำแหน่งไหน place ก็คือสถานที่นะคะ ก็คือpreposition of places ก็คือตำแหน่งของสถานที่นั้นๆนะคะอ่ะมาดู instruction นะคะ instruction look at the picture มองไปที่รูปภาพ and fill in the blank แล้วเติมลงใน blank ก็คือช่องว่างนะคะ โอ้ มีอะไรบ้างนี่ โอ้ school อยู่นี่ bank library อันนี้น่าจะเป็น temple อ๋อ เป็นโบสถ์ church นะคะ park สวนสาธารณะ house restaurant นะอันนี้ bus โอเค โอเค เรามาดูกัน preposition มีคำว่าอะไรบ้าง คำที่หนึ่งนะคะ next to next to ตัวนี้แปลว่า ถัดไปนะคะ opposite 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 ก็คือ ตรงกันข้ามนะฮะ near near แปลว่าใกล้ คำศัพท์เหล่านี้นักเรียนท่องอ่านประจำนะคะ in front of in front of ก็คือด้านหน้า Between ระหว่าง Behind ด้านหลัง โอเค เรามาเติมกันค่ะ Number one เขาว่ายังไง Number one บอกว่า The church is blah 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 the library. The church ไหนดูซิ The church the church ก็คือโบสถ์มันอะไร library เราจะใช้คำไหนที่มันใกล้เคียงมากที่สุดนะคะใช้คำว่าอะไรดี Near ลองใช้คำ near ได้ไหมคะ near ก็ได้ next to ก็ได้นะคะ ถัดไปก็ได้ ใกล้ก็ได้นะครูบูใช้คำว่า near นะคะ near ที่แปลว่าใกล้ Number two, the bank is ธนาคารมาทำไมกับ library อู้อันนี้ธนาคารอะไรกับ library ดี เอา next to เนาะ ถัดไปจากนะคะ next to the library. The red car is blah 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 the library. The red car เอ่มรถสีแดงมันทำไมอยู่ตรง library คะ อยู่ตรงด้านหน้าอะไรคะ In front of, in front of the library นะคะ Number four, the park is blah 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 the school. The park park ก็คือสวนสาธารณะ มันทำไมกับ school ไหนตรงไหน school อะไรดีคะคำไหนใช้ไปแล้วคำนี้ใช้ไปแล้ว near ใช้ไปแล้ว in front of ใช้ไปแล้ว <coughs> opposite นะคะ opposite ใช่ไหม school opposite the park ใช้คำว่า oppo oppo นะคะ opposite ตรงกันข้าม อันนี้ก็ใช้ไปแล้วนะคะ Number five, the bus stop is blah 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 the restaurant. The bus stop is blah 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 the restaurant ก็คือ bus stop มันทำไมกับ restaurant นะคะ bus stop อยู่นี่restaurant อยู่นี่ โอเค ใช้คำไหนดี สามารถใช้ซ้ำได้นะคะ ให้เพื่อให้มันเหมาะสมเนาะ ใช้คำว่า between between ได้ไหมไม่ได้ ก็มันไม่ได้อยู่ระหว่างนะคะ behind ได้ไหมก็ไม่ได้นะคะ ใช้ opposite น่าจะเหมาะสมที่สุดเนาะตรงกันข้ามเนี่ยนะคะ โอเค ง่ายมากๆนะ นักเรียนลองทวนอีกทีหนึ่งนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ The church is near the library. The church is near the library.
The bank is next to the library. The bank is next to the library. The red car is in front of the library. The red car is in front of the library. The park is opposite the school. The park is opposite the school. The bus stop is opposite the restaurant. The bus stop is opposite the restaurant นะคะ โอเคสำหรับใบงานวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอ have a good luck, everybody. Goodbye.